สวัสดีครับ Welcome to Live Learn Love วันนี้เราจะคุยเรื่อง การทดลองนะครับ เราจะชนะการทดลองได้ยังไงบ้างนะครับ สิ่งแรกเราจะมาดูกันว่าการทดลองคืออะไร แล้วสิ่งที่สองเราจะมาดูกันว่าเราจะชนะมันได้ยังไง โดยใช้หลักการจากพระคัมภีร์นะครับ โดยใช้หลักการจาก ผู้ให้คำปรึกษา และโดยใช้หลักการแห่งจิตวิทยานะครับ ก็ขอเริ่มต้นโดยการพูดถึงการทดลองด้วยกันนะครับ ก็คือเมื่อมารซาตานหรือศัตรูของเราเชิญชวนให้เราทำสิ่งที่ผิด เชิญชวนให้เรา ปฏิเสธพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้า ในเวลาเดียวกันพระเจ้ากำลังเชิญชวนเราที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ก็ เราจำได้ว่าในเมื่อพระเยซูถูกทดลองในมัทธิวบทที่ 4 มารซาตานพยายามที่จะให้พระองค์ ควบคุมด้วยกำลังของตัวเอง ให้มีความเย่อหยิ่งให้ไม่เชื่อฟังพระเจ้า ให้ทำตามใจของตัวเอง แต่พระเยซูได้ ปฏิเสธมาได้ต่อต้านพยามารแล้วได้ชนะ แล้วเราก็อยากจะชนะนะครับ ไม่ว่าในชีวิตของเราเป็นเรื่องความใคร่หรือกิเลสตัณหาต่างๆ เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเสพติดเหมือนเหล้ายาเสพติด สูบบุหรี่เล่นพนัน เล่นเกมเยอะเกินไปดู Netflix ดูโซเชียลเยอะเกินไป หรือแม้จะเป็นสิ่งที่ซ่อนไว้ข้างใน คือการโลภหรือ ความหยิ่งผยอง การหลอกคนอื่น ความขี้เกียจ การที่จะใช้คนอื่นเพื่อประโยชน์ส่วนตัว บางทีเราพบการทดลองอย่างตรงกันข้ามก็คือมารทดลองให้เราเงียบในเวลาที่เราควรพูด หรือมารต้องการให้เราไม่ทำอะไรในเวลาที่เราควรที่จะกระทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ แน่นอนนะครับ เราต้องการที่จะชนะสิ่งเหล่านี้ เราไม่ได้ต้องการที่จะมีความบาปในชีวิตของเรา ไม่ได้ เราต้องการที่จะมีอิสรภาพ เราต้องการที่จะใช้ชีวิตอย่างเสรี และแน่นอนนะครับ เราจะมีความสุขมากขึ้นเมื่อเรา ชนะสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ มาเรามาดูกัน ในพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่เราต้องทำคืออธิษฐานนะครับ พระเยซูสอนให้เราอธิษฐานที่พระเจ้าจะ ไม่นำเราไปสู่การทดลอง แต่ให้เรารอดพ้นนะครับ ในอีกข้อในโครินธ์นะครับ บอกว่ามีทางหนีเสมอ คือพระเจ้าจะเตรียม ทางหนีไฟนะครับ <laughs> ให้กับเราตลอด เหมือนอาคารสูงๆทุกตึกมันมีทางหนีไฟนะครับ ถ้าลิฟต์มันไม่ทำงานก็ลงบันไดได้นะครับ แล้วเรามั่นใจได้ว่าแม้เราพบกับการทดลองเยอะน้อยแค่ไหน แม้เราพบบ่อยแค่ไหน พระเจ้าได้จะเตรียมทางอื่นให้กับเราเสมอ คือเราไม่จำเป็นต้องลงในความบาปในเรื่องนี้เราสามารถที่จะหนีไฟนั้นได้ ใน1เปโตรบอกว่าจงต่อต้านศัตรูนั้นด้วยการยืนหยัดในความเชื่อ และยากอบบอกว่าฉะนั้นจงเชื่อฟังพระเจ้าและต่อต้านพยามารนะครับ เราเห็นว่าเราสามารถที่จะต่อต้าน มารซาตานโดยความเชื่อและโดย การเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเข้าใจได้ว่า เราชนะสิ่งนี้ได้ เราไม่ได้เป็นทาสแห่งความบาปแล้ว ในเมื่อเราได้มอบชีวิตให้กับพระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่กับเรา ให้พระคุณเพียงพอกับเรา มีอำนาจที่สมบูรณ์ในจุดอ่อนแอของเรานะครับ เราเป็นมากกว่าผู้มีชัย เรามีชีวิตแบบอิสระได้ เพราะพระเยซูได้ไถ่เราแล้ว พระเยซูได้ซื้อเสรีภาพของเราเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากจะเรียนมากขึ้นจากพระคัมภีร์ว่ามันช่วยให้เราชนะการทดลองยังไงก็ถามพี่เลี้ยงได้นะครับสำหรับทางผู้ให้คำปรึกษาเขาก็จะตั้งคำถามกับคุณประมาณว่า อะไรคือราก คือผลที่ออกมาคือการทำบาปแบบนี้แบบนั้น หรือมีการทดลองอะไรคือรากคือมีความต้องการอะไรในใจ ที่ ยังไม่ได้รับการตอบโจทย์ อาจจะเป็น เรื่องเราขาดความรัก อาจจะเป็นเรารู้สึกว่าเราทำได้ดี แล้วเราต้องการที่จะได้รับรางวัล แล้วเราก็เลยคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไปทำสิ่งนี้ที่มันไม่ถูกต้อง เมื่อเราตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราต้องการสิ่งนี้ อะไรคือความต้องการลึกๆในใจ เราสามารถที่จะขอพระเยซูช่วยเติมเต็มสิ่งนั้น ให้เราตั้งคำถามกับเราเองนะครับว่า What does Jesus want to say to you about this? พระเยซูต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้เราถามพระองค์ว่า พระเยซูพระองค์ต้องการที่จะเติมเต็มความต้องการของเรายังไง เรามั่นใจได้ว่านะครับ พระองค์ทำให้พึงพอใจได้ สำหรับผมเองอันนี้คือเรื่องที่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ ช่วงวัยรุ่นของผมผมมีปัญหา เสพติดหลายอย่างและความบาปหลายอย่างที่แบบแย่มากทำให้ชีวิต รู้สึกแย่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดรู้สึกอับอาย แต่ไม่มีใครรู้เหมือนเก็บไว้เป็นความลับแล้วรู้สึกแย่แย่แย่จนกระทั่ง ไม่อยากจะมีชีวิตอีกต่อไป แต่ในช่วงนั้นพระเจ้าเข้ามาในชีวิต เราได้รู้จักกับพระองค์สัมผัสถึงความรักของพระองค์ พระคุณของพระองค์ การให้อภัยของพระองค์ที่ ไม่มีเงื่อนไขเมื่อเราเชื่อในพระองค์แล้ว รู้สึก อัศจรรย์ใจมากกับความรักของพระเจ้า แล้ววันนั้นผมเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าความรักของพระเจ้าเติมเต็มหัวใจที่ขาดความรักอยู่ การปฏิเสธที่โดนที่โรงเรียน ซึ่งเป็นแหล่งเป็นรากแห่งการทดลองการเสพติด ได้รับการเติมเต็มโดยที่พระเจ้ายอมรับผมอย่างที่ผมเป็น โดยที่ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ยังไม่ได้แก้ไขปัญหา แต่พระเจ้ายอมรับอย่างที่เป็น แล้วความจริงนั้นเองที่ ให้พลังกับผมที่จะชนะการทดลองได้ หลังจากนั้นผมมีอิสระนะครับ เพราะความต้องการลึกๆในใจ พระเยซูได้ตอบโจทย์แล้ว และเชื่อว่าพระองค์ ทำได้สำหรับคุณด้วย ทางจิตวิทยานะครับ ก็เป็นเรื่อง practical ว่าเราจะเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนวินัยประจำในชีวิตของเรา ที่จะทำให้เรา ไม่ต้องลงใน การทดลองบ่อยๆนะครับคือเปลี่ยนสิ่งที่เราทำ เพื่อจะให้มันดีขึ้นเปลี่ยนคนที่เราใช้เวลาด้วยเพื่อจะอยู่ด้วยกับคนอื่นที่ชนะการทดลองในเรื่องนี้ได้แล้ว ในหนังสือ Atomic Habits ซึ่งเราไป ดูสรุปใน YouTube ได้เป็นภาษาไทยนะครับเขาได้แนะนำนะครับ ให้เราทำให้ สิ่งที่ดีเป็นที่แจ่มแจ้งเป็นที่น่าสนใจให้มันง่ายและให้มันพึงพอใจนะครับแล้วสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเรานิสัยหรือวินัยที่ไม่ได้ดีไม่ได้ช่วยเรา ให้เราทำให้มันล่องหนนะครับให้เรา <laughs> ทำให้มันมองไม่เห็นให้เราทำให้มันน่าเกลียดมันทำยากแล้วมันไม่พอใจคือ สิ่งต่างๆที่เป็น trigger สิ่งต่างๆที่ ทำให้เรามีความอยากที่จะลงในความบาปให้เราเอามันออกจากบ้านของเราเอามันออกจากชีวิตของเราเอามันออกจากโทรศัพท์ของเราเพื่อว่าเราจะชนะได้ง่ายขึ้นนะครับเราได้คุยเรื่องนี้ใน EP 18 เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ CARE Care นะครับกลับไปฟังได้นะครับ จากอ่านหนังสือเล่มนี้สิ่งที่ช่วยผมได้มากที่สุดก็คือ 1. ร่วมกับคนอื่นที่ เขาทำได้แล้วคือสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นปกติในชีวิตของเราเป็นปกติสำหรับพวกเขาแล้วคือเขาทำได้เขาชนะได้แล้วเราจะไปใช้เวลากับเขามากขึ้นสิ่งที่2คือจัดสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นเพื่อว่า สิ่งดีง่ายขึ้นและสิ่งไม่ดีมันก็หาไม่เจอมันก็มองไม่เห็นมันก็ ทำยากนะครับ สิ่งที่3 never miss twice คือถ้าเราผิดพลาด อย่ากลับไปทำครั้งที่2อย่าไปคิดว่าอ๋อเราทำแล้ว ถ้าจะสู้ต่อไปไม่มีประโยชน์แล้ว เราก็จะยอมแพ้แล้วก็ทำบาปต่อไปอีกเรื่อยๆ ไม่ทำอย่างนั้น ถ้าทำครั้งเดียวโอเค สารภาพบาปกลับใจใหม่และไม่ทำอีกต่อไปจัดทุกอย่างแบบให้เราจริงจังกับพระเจ้าและจริงจังกับเราเองจัดทุกอย่างให้สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปสิ่งที่4ในหนังสือนี้ที่ช่วยผมได้ก็คือ get accountability ให้มีคนที่จะตรวจสอบเรา เราสามารถที่จะมี contract กับเขาได้ด้วยยกตัวอย่างเช่นเพื่อนเอ๋ย ขอลายเซ็นหน่อยผมจะเซ็นด้วย ถ้าผมดูภาพโป๊เมื่อไหร่ผมจะต้องให้เพื่อน 1,000 บาทและผมจะไม่กินของหวานไม่กินกาแฟ1สัปดาห์ประมาณนั้นนะครับ แล้วให้เพื่อนอธิษฐานเผื่อเรา ทุกครั้งที่เรามีการทดลองไม่ต้องรอให้ <laughs> ตกในความบาปนะครับ มีความรู้สึกเมื่อไหร่เราก็โทรหาเขาเลย แล้วขอเขาอธิษฐานเผื่อหรือเดินไปหาคนอื่นที่ อยู่รอบตัวเรา ไม่ต้องอายนะครับ ให้เราชนะความ <laughs> หยิ่งของเรา เพื่อว่าเราจะชนะความบาปได้ และถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องในโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นดูโซเชียลเยอะเกินไป หรือภาพโป๊หรืออะไรก็แล้วแต่มีซอฟต์แวร์มีแอปต่างๆที่ช่วยเราได้ ถ้าเราไม่มีพี่เลี้ยง เราไม่มีคนที่พร้อมที่จะคุยด้วยกับเรา พร้อมที่จะรับฟังและอธิษฐานเผื่อ ขอแนะนำแอปสาวกนะครับ SAVOK เพื่อว่าเราจะ ค้นหาพี่เลี้ยงได้ แล้วก็มีคนที่จะคุยกับเราได้ตลอด การที่จะมีคนอื่นตรวจสอบ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ช่วยผมได้ เยอะมากนะครับในชีวิต คือเราเกรงใจที่จะต้อง โทรสารภาพกับเขาบ่อยๆ และเมื่อเอาปัญหาการต่อสู้ของเราเป็นอยู่ในที่แจ้งนะครับ มันช่วยให้เราชนะมันได้จริงๆนะครับ ในช่วงที่ผมเป็นวัยรุ่นผมเล่าแล้วว่าพระเจ้าได้เติมเต็มหัวใจของผมด้วยความรักของพระองค์ แต่อีกหนึ่งอย่างที่ได้เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันคือ เปิดใจให้คนอื่นรู้ปัญหาที่ผมกำลังต่อสู้อยู่ เราให้เขาอธิษฐานเผื่อบ่อยๆ แล้วมีคนมาตรวจสอบทุกสัปดาห์นะครับ ว่า ทำชนะการทดลองได้ไหม มีอะไรให้อธิษฐานเผื่อบ้าง แล้วสิ่งนั้นได้ช่วยผมเยอะมากนะครับ และเชื่อว่ามันจะช่วย คุณได้ด้วย แต่ขอเตือนนะครับ ว่าถ้าเรามีปัญหาที่แบบน่าอันตราย มันจะทำให้คนอื่นเจ็บ หรือทำให้เราเองเจ็บ นักจิตวิทยาหรือ จิตแพทย์ทันที ไม่ต้องรอ ไม่ต้อง หวังว่ามันจะดีขึ้นเอง อันนี้เป็นเรื่องน่าอันตรายแล้วเราต้อง ซีเรียสกับมันนะครับ สุดท้ายอยากจะบอกว่าอย่ายอมแพ้ อย่ายอมเลย อย่ายอมให้มารซาตานชนะแม้แต่ครั้งเดียว อดีตคืออดีตนะ แต่ต่อไปนี้เราจะใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้า เราได้รับพระคุณของพระองค์ เราได้รับการยกโทษบาป พระเจ้าจะไม่จดจำความผิดของเราอีกต่อไป เราจะ ถ่อมใจลง เราจะกลับใจใหม่ เราจะรักษาตัวเราในความรักของพระเจ้า เพราะเรารู้ว่าในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่ 10 มันเตือนเราไว้ว่า แต่เราไม่ใช่พวกที่ถอยกลับไปสู่ความพินาศ แต่เป็นพวกที่มีความเชื่อเพื่อความรอดพ้นของจิตวิญญาณ อยากจะหนุนใจนะครับ ให้เรา จริงจัง ให้เรา radical เลยนะครับ What does it look like to take this seriously? If you were to do whatever it takes, what would you do? นี่คือคำถามสำคัญที่นี้นะครับ ที่เราจะคุยได้กับพี่เลี้ยง หรือคุยได้กับเพื่อนสนิทนะครับ ที่จะเป็นกำลังใจให้กับเรา What does it look like to take this seriously? ถ้าเราจะจริงจังกับปัญหานี้กับการทดลองที่เราพบเจอ เราจะต้องทำยังไง If you were to do whatever it takes, What would you do? ถ้าสมมติว่าเราพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ ยอมทำอะไรก็ได้ในโลกนี้ เพื่อจะชนะมันได้ เราจะต้องทำยังไงบ้าง เราจะต้องเสียสละอะไรบ้าง ขอหนุนใจนะครับ แม้เราต้องต่อสู้ทุกวันที่เหลือบนโลกใบนี้ คุ้มนะครับ เพราะว่าชีวิตนิรันดร์มันคุ้ม พระเยซูคุ้มค่า พระเยซูล้ำค่า พระเยซูทรงสมควรนะครับ จำไว้เลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว You are not alone. You are loved. You are valuable. And you can do great things. I believe in you. ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ